วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับมีรถโตโยต้าอาทิตย์นะครับผมเครื่อง1,600นะครับเป็นเครื่องยนต์ดูโอแล้วนะครับคันนี้รถปี 2012 นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอระบบวาล์วแปรผันนะครับใช้น้ำมันอย่างเดียว ประวัติเดิมเคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนตอนนี้เป็นรถบ้านเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ มีบริการขับส่งทั่วประเทศนะครับผมในราคา 89,000 ผมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยมัดจำ 4,000 บาทนะครับรับประกันว่าเราส่งรถให้ท่าน 100% นะครับเดี๋ยวมาชมความเดิมของตัวรถนะครับผม ก็คันนี้เป็นเครื่อง1,600นะครับยางใหม่4เส้นนะครับผมก็เดี๋ยวชมกันภายในนะครับมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังให้พร้อมนะครับผม ช้าๆ นะครับผมช้าๆนะครับ ต้องบอกคนนั่งก็ถ่ายให้ FC เขาดูด้วยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ คันนี้มีคิ้วให้ด้วยนะครับผมคิ้วแต่งแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ด้านในนะครับผมคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับผม เครื่องยนต์1,600นะครับ คอนโซลนะครับผมดูกล้องให้ด้วยนะครับว่ามันชัดไหมครับผมดูกล้องให้หน่อยนะครับ นะครับนี่นะครับ นะครับ เป็นรถปี 2012 นะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับภาษี68นะครับกระจกบานหน้าเดิมนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมด้านนั้นเลยนะครับผมนะฮะ มีสเกิร์ตให้รอบคันเนี่ยพาพี่น้องชมห้องเครื่องนะครับผมก็ รถสีเทานะฮะตรงกับ body เลยนะครับคันนี้นะครับ พร้อมขับทางไกลได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับคันนี้ นะครับพาพี่น้องชมเลยนะครับผมอันนี้คือฝากระโปรงหน้าเดิมทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผม ห้องเครื่องเลยเป็นเครื่อง เครื่องรักษาดีมากนะครับประหยัดน้ำมัน save น้ำมันดีมากนะครับเป็นรถที่เดิมสุดๆเลยตั้งแต่ผมทำรถมานะครับห้องคานหน้าเดิมเลย บอกคำเดียวว่ารถบ้านราคา130,000 140,000 150,000อายนะครับผมบอกเลยอายคันนี้แน่นอนนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลองเชื่อผมสักครั้งนะครับผม นะ เอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ ก็ นี่นะครับผมดูหน้าด้านหน้านะครับ นี่เครื่องยนต์ดูโอนะฮะมาตรงนี้ช้าๆด้วยนะครับผมนี่VVTi Duo นะครับเป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับคันนี้ ถึงเคยรถที่เคยติดตั้งแก๊สมาก็ไม่มีผลนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ ผมบอกคำเดียวนะฮะคิ้วกันสาดตัวนี้ขาดนะหายไปนะครับผมก็ไปซื้อใส่เอานะฮะมันไม่มีมานะครับ 89,000รวมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวชมด้านในนะครับผมมาด้านนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็ สวยๆนะครับผมนะฮะคอนโซลสวยมากนะครับผม ยันกับรถบ้านเลยครับคันนี้นะครับมีโลโก้อะไรอยู่ครบนะครับผมนี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ทุกอย่างนะครับ รถไม่ใช้งานหนักเลยไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้ด้านหลังเลยนะครับผม ก็ คันนี้มีกุญแจสำรอง2ลูกนะครับผม ท้ายเลยนะฮะ ถอยไปช้าๆนะครับ นี่นะครับให้ดู ด้านท้ายนะครับผมนี่ นะครับสวยมากนะครับผมสวยมากนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นของโตโยต้านะครับผมนี่ นะครับโตโยต้าเลยนะครับผม แต่ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ ไฟท้ายหน้าซ้ายขวานี่ของแท้เลยนะครับนี่ดู เห็นไหม นี่เป็นของโตโยต้าเลยนะครับผม รอยอาร์คตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้หน่อย นี่นะครับสวยมากนะครับผมฝั่งนั้นด้วยนะครับผมช้าๆนะครับ เนี่ยนะสวยมากนะครับในห้องเก็บสัมภาระนะครับผมนี่เห็นไหม ก็รอยอาร์คตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับนี่ถอยเบาๆนะฮะนี่ฝานี่ไม่ต้องปิดเบาๆนะครับผม เนี่ยปิดแล้วนะครับผมนี่คือรถที่ เป็นรถที่เดิมมากนะครับปิดฝาท้ายเบามากนะครับผม ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกุญแจสำรอง2ลูกโทรมานะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ 89,000 รวมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยขอบคุณครับสวัสดีครับผม